ณสถานีรับเลี้ยงเด็ก <laughs> มีความ มีความสุขจังเลย เราโตขึ้นมาแล้วล่ะ อ้าว นี่มันแม่คนเก่าแล้วก็พี่สาวเรานี่นา อ้าว พี่สาวคนเก่าของเราเหรอ แม่คนเก่าของเราและพี่สาวคนเก่าของเรา แม่จ๊ะ พี่จ๊ะ หนูโตขึ้นแล้วจ้า เย้ หนู หนูโตขึ้นเป็นคนใหม่แล้วล่ะ ตอนนี้หนูโตขึ้นมากๆแล้วค่ะแม่ หนูเริ่มพูดได้แล้วด้วย เย้เย้ เก่งจังเลยเจ้าตัวน้อยของแม่ เดี๋ยว ถึงลูกจะยังไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ตรวจ ให้ลูกก่อนละกันเนาะ ดีใจจังเลยค่ะ คุณแม่ดี คุณแม่เนี่ยดูแลหนูดีทุกอย่างเลย อ้าว พี่จะไปไหนคะ พี่จะ พี่จะไปแล้วนะจ๊ะ บาย บายนะคะคุณแม่ บายจ้ะ อ้าว พี่จะไปไหนอ่ะ โธ่ พี่อย่าเพิ่งไปนะ พี่อยากจะไปนะ โธ่เอ้ย พี่เขาจะอยู่ต่อหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าพี่ป่วยหรือ หรือ หรือว่าพี่ หรือว่าแม่เขาจะดูแลพี่เขา โธ่ พี่ไปซะแล้วอ่ะ พี่จะคอยดูแลเราตั้งแต่เด็กยังเดินไม่ได้ด้วยซ้ำ เสียใจจังเลย <laughs> พี่เขาไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ แล้วแม่เราเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> แม่ก็ไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เราต้องเข้มแข็งไว้ เราต้องเข้มแข็งไว้ <laughs> แต่ว่าเราจะมีแม่คนไหนพอมารับเลี้ยงเราได้ไหม พี่คะ ดูแลหนูหน่อยได้ไหมคะ พี่คะ พี่คะ พี่ดูแลหนูหน่อยนะ พี่ดูแลหนูหน่อย อืม ถึงว่าแต่ว่าชุดฮาโลวีน costume พวกนี้ มันอะไรกันนะ ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อย candy แล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะทำยังไงดี ซื้อชุด ghost ดีกว่า ตอนนี้เราซื้อไปแล้วค่ะทุกคน ไหนดูชิ มีชุดอะไรบ้าง เย้ ไปดูกันเย้ย ว้าว ชุดผีน้อย น่ารักจังเลย ชอบมากๆเลยล่ะ มีใครจะดูแลเราไหมคะเนี่ย ดูแลหนูหน่อยนะ หนูต้องการแม่อะ ไม่เป็นไรหรอก เราอะยังเดินต่อแตะได้ ก็ถือว่าเป็นวัยที่สามารถดูแลตัวเองได้ อืม ชงนมไปกินเองเลยละกันนะ ชงนมเผื่อเอาไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปหาอะไรทำเองเลยดีกว่า อุตส่าห์เดินได้แล้ว ฮิฮิฮิ ถ้าหิวนมก็ไม่ต้องกังวลแล้ว แล้วก็หยิบข้าวไปด้วย เพราะว่าเวลาเราหิวก็จะได้รีบวิ่งมากินทันทีเลย นี่ อ้าว นี่มัน พอจะเป็นเพื่อนเราได้ไหมเนี่ย ตอนนั้นเราก็ยังเด็กอยู่ อ้าว เป็นอะไรแล้วเนี่ย เราเป็นอะไรซะแล้วอ่ะ อ๋อ หิวนมเหรอ ง่ายๆ เตรียมนมมาก็กินสิจ๊ะ <laughs> ไปเตรียมนมอีกดีกว่า ต้องชงนมเผื่ออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้องชงนมบ่อยจังเลย ต้องชงนมบ่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เราก็ชงนมเผื่อไว้เถอะนะ นี่ไงคะเพื่อนๆ เราซื้อ เราซื้อ เอ่อ ของนี้มาแล้วค่ะ ทุกคน มันคืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มันน่าจะอยู่ในกระเป๋าของเราหรอคะ ไม่แน่ใจค่ะ ไม่เป็นไรหรอก อะไรเนี่ย ว่าแต่ว่าเด็กคนนี้ ทำไมหน้าตาบึ้งแบบนั้นล่ะ น่ะ สงสัยจะไม่มีพี่เลี้ยงคอยดูแล ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อย เราก็มีคนเคยดูแลมาในตอนเด็กนะคะ เอาล่ะ อย่างน้อย ตอนนี้เราก็โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หาอะไรทำกันเถอะจ้ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรานั่งรถฟักทอง สีทองไปกันเลยจ้า น่ารักจังเลยนะเนี่ย รถคันเนี้ย เพื่อนๆ เร็วเออ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราอาจจะอยากไปตรวจสุขภาพนะ แต่ว่าทำไงได้อ่ะ ก็ไม่มีคนมาดูแลเราตอนนี้นี่นา ว้าว ม้ายูนิคอร์นสีชมพู น่ารักจังเลยอ่ะ สวยมากๆด้วย ขอขี่หน่อยจ้าคุณผู้คุณขอขี่หน่อยนะจ้าคุณโพนี่ <laughs> ชอบมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ถึงเราจะไม่มีแม่รับเลี้ยงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวจ้าเจ้าโพนี่ ฉันขี่เธอไปแล้ว ขอรูปเธอบ้างนะ อ้าว ฉันเป็นอะไรแล้วเนี่ย อ้าว ฉันปวดฉี่เหรอ ไม่ ไม่ได้ แล้วฉันจะไปทำแผลเองได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย อ้าว เข้าผิดรู แล้วแล้วห้องน้ำห้องน้ำ ง่ายนี่ไง restroom แปลว่าห้องน้ำใช่ไหม เย้ว เกือบจะฉี่ไม่ทันซะแล้ว <laughs> เราเกือบจะมาฉี่ไม่ทันซะแล้วล่ะทุกคน เกือบจะลาดคาผ้าอ้อมไปซะแล้ว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีไหมจ๊ะ มีคนที่จะพอมาเป็นน้องเราได้ไหม อุ๊ยตาย น้องคนนี้น่ารักจังเลย เหมาะจะเป็นน้องเรา อ้าว ทำไมน้องคลานหนีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เราคงจะดีไม่พอเหรอ ถอดชุดก่อนดีกว่า แล้วก็ มาใส่ชุดใหม่ ขอไปเปลี่ยนชุดใหม่ก่อนค่ะเพื่อนๆ อ่า ดูเหมือนตอนนี้เราหิวนมแล้วอ่ะ เออ ดื่มนมเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ มีของเล่นอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย น่ากินจริงๆเลย หิวอ่ะ เดี๋ยวรีบไปค่ะล่าลาไปกินข้าวดีกว่า หนูอยากได้ หนูอยาก หนูอยากไปกินข้าวแล้ว ข้าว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 เร็วห้องคิทเช่น เข้าไปเลย เข้าไป ด้านในนี้มีอาหาร กินข้าว แค่อารมณ์ดีขึ้นหน่อย ได้มากินข้าวอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้ว ไปไหนต่อดีล่ะเพื่อนๆ ดูเหมือนว่า อ่ะพี่จ๊ะ อืม เราต้องดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมอ่ะ อืม หยิบยาได้ไหมอ่ะ อืม เราต้อง check up เหรอเนี่ย อืมทำอะไรเองไม่ค่อยได้เลย เป็นเด็ก อืม เอ้าแต่ดูเหมือนว่าอะไรอะอาบน้ำนะ งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเองได้ไหมอะเป็นเด็กแบบเนี้ย อาบน้ำเองได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมถึงไม่มีใครรับเลี้ยงหรอนะ เมื่อก่อน ออกจะมีคน มากันเยอะแยะมากมาย พี่เลี้ยงหนูหน่อยนะ <laughs> น้องจะโตขึ้นเองไปเป็นคนที่ไม่เข้มแข็งไม่ได้อะนะเลี้ยงหนูหน่อยใครก็ได้ พี่ก็ได้จ้ะนะเลี้ยงหนูหน่อย ใครก็ได้เลี้ยงหนูที พี่ได้ไหมจ๊ะ อืม อืม เสียใจจัง แล้วคงน่ารักไม่พอสินะ เธอ โธ่เธอหายไปแล้วเหรอเนี่ย ทำไมเราถึงไม่มีคนดูแลกันนะ ไม่เป็นไรหรอก หวังว่าโตขึ้น เราจะมีคนรักใคร่มากขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็คงปรับตัวเองได้ ช่างเถอะค่ะ เอาละค่ะ เรื่องราว อี พี สอง ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ สำหรับวันสำหรับวันนี้ ถ้าเพื่อนชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราเจอรุ่นน้องแล้วล่ะค่ะ รุ่นน้องคนนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลย เขาพอจะเป็นเพื่อนให้เราได้ไหม เดี๋ยวไป ดูต่อ อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าเราก็จะโตขึ้นแล้วนะคะ เป็นสาวน้อยแล้วอะเดี๋ยวไปดูกันจ้ะว่าโตขึ้นเป็นยังไงบ้าง เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย